โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่หมู่บ้านนาอิเปยนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ทุกคนอ่ะ เอาสันปะป่วยเหรอ อ่ะโทษทีครับหมู่บ้านสันปะป่วยมาดูนี่มาดูนี่ นายมะตูมมาถึงร้านป้าแล้วครับ เดี๋ยวมีแก้มืออีกแน่ครับ เพราะว่าเราไปไม่ถึงดอยสอยมาลัยถ้าเราจะดันจากบ้านป้าไปน่าจะประมาณ3 ชั่วโมง ไม่ไหวทุกคนมันค่ำก่อน เราไม่เห็นวิวอะไรเลย
ดันขึ้นดอยต่อพี่
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พี่ๆกันนิดนึงนะครับ เริ่มจากมือกล้องเลยครับพี่ต้าเป็นไงครับ รอบนี้ที่มา
ผมสนุกมากครับผม
สนุกมาก
ประทับใจมาก
ประทับใจมาก พี่หนุ่ม
เติมน้ำมัน2 ขวดแล้วก็เดินดันขึ้นต่อ
พี่มะเมียว ครับผม พี่อ้ายครับทำเบียร์หกไปเมื่อกี้
ไปเนาะ
คันนี้ต้องบอกเลยว่าทุลักทุเลมาก หักแตก หมุนกลับรถ สุดยอดเลย
ถ้าขี่ไม่ได้ครับผมไม่ต้องมาขี่
ไม่ต้องมาขี่ แรงจริงๆ นะครับผม นี่ เพิ่งมาถึงครับเพิ่งมาถึงเพิ่งมาถึง
สุดยอดมากเลยค่ะ
ครับผมที่เรามาดูนะครับพี่เจ้าถิ่น
โอ้ โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตามไม่ทันครับ
พี่มะตูมนะครับผม
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวผมไปกดไลค์ให้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษนะครับพี่เมื่อกี้ไอ้ที่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรมันได้ฝึก skill ผมแบบตามลายตามนี้บ้างด้วยพี่ โอเค
เจอกันงานหน่อยป้องครับ
มา <laughs> โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย หลังจากนี้เราจะไปกันต่อหรือยังไงก็ว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านป้าแล้ว ไป เติมน้ำมันแล้ว เดี๋ยวจะดันขึ้นดอยสอยมาลัยต่อ นะครับผม จะไปลงนาอีเปยนะครับ ทุกคน งานนี้มันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะมีกลุ่มหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ เดี๋ยวจะลงแพกลับก่อนนะทุกคน นะครับ เดี๋ยวจะมีกลุ่มหนึ่งกลับนะครับทุกคน ส่วนนายมะตูม พี่หนุ่มแสงทอง พี่จ่าเบส แล้วก็อีกหลาย ๆ คน ไปกันต่อทุกคน มาสอยมาลัยทั้งทีต้องเอาให้สุด ฝากติดตามด้วยนะครับผม ไป โอเคได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ค่อยๆเทขึ้นมานะครับ ระวังระวังระวัง ระวังระวังขวานะครับระวังขวา มาพี่ต้า พี่ต้า 300L ระวังขวาได้ โอเค ไปกันต่อครับทุกคน โอเคทุกคนมา เนินสันฝักหวยนะครับ พี่ต้า พี่ต้าผม พี่ต้า ต้าผมทุกคน แล้วพี่ต้ามาแล้วครับ พี่ต้าสู้สู้ มา ไปได้ต้า พักก่อนบ่ พักก่อนบ่ ได้บ่สิได้ดันเนื้อได้ปะเนี่ย
ผมมาได้อยู่
มา ไปต่อกันนะครับ เห็นไหมทุกคน สู้ ทุกคนตอนนี้เราก็ดันเนินได้ครึ่งเนินแล้วครับของสันปะป่วยต้องบอกเลยว่า มันมากๆนะครับผม สำหรับคืนนี้เดี๋ยวเราจะไปจบกันที่สอยมาลัย รอติดตามนะทุกคน หัวเจาะเราพี่จาเบสพี่หนุ่มนะครับแสงทอง
ตอนนี้ขึ้นมาได้3 คันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณครับพี่ เรามาถามหัวเจาะเป็นไงบ้างครับพี่
ก็แล้วแต่ครับ
แล้ว
อยากมาก็พามาแค่นั้นแหละ
<laughs>
ใจผมอยู่ในเรือแล้วตอนแรก
ใจนี่อยู่บนแพแล้วครับ
แต่ซื้อเบียร์เย็นเนาะกินนางแพ้ว
โอ้เห็นมากันกินเบียร์บอกเติมน้ำมันคนละ2 ขวดอู้ขึ้นเรือบ๊ายบายกู
พี่หนุ่มแสงทองครับพี่อ้ายครับผมเป็นไงบ้างพี่
มีเลยเสียพี่เลย
ชี้มานี่เลยพี่อ้ายชี้มานี่เลยพี่จ่าเบส
เดียวเลย เนี่ย เอาเวียน
รู้สึกว่าได้ขี่แล้วครับวันนี้เพราะทั้งวันมีแต่ดับรถกับจอดยกรถ
ช่วงตอนเช้าถึงเย็นจากเวทวอร์มครับ
นี่รู้สึกว่าได้ขี่แล้วครับ บันเทิงครับ
บันเทิงครับบันเทิง
กลางวันวอร์มใช่ไหม
มาน้องครับผม เป็นไง
ยัดให้
เหมือนรถมีปัญหาอยู่ รถมีปัญหาอยู่ว่าทุกคนคือเวลาเลี้ยวใช่ไหมครับ
หาโอกาสยากเลยครับ แบบ
สายมันตึงครับ
ขี่รถใหม่ๆแล้วมาแนวนี้
สายมันตึงเนาะ
ยังนิ่งอยู่เลย
แม่นครับ
ที่ว่า
มาครับรายงานตัวหน่อยครับ
ที่ว่าเขาเสร็จแล้วเนี่ย
ทีม 101
ครับผม
ครับนี่ต้องไปอัพแล้ว
ชื่ ออะไรครับ
คิดถึงที่นอนแล้วครับชื่อเซียนครับ
ชื่อเสียน้องเสีย
ปกติแต่ว่าขี่ใหม่มากนี่
น่าจะน้องอ่ะเนาะ
งอแงเลย
น่าจะ
น่าจะนะโอเค
ตีผมไม่น้องเลยผมอยากอายุน้อย
<laughs> นี่ครับเซียนขับคันนี้มาต้องบอกเลยว่าคันนี้ลงหลุมมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับทุกคน สุดนะครับจำหัวมิบเลยครับทุกคน
ขีดบางอย่างมีผู้ใดเด้อขีดด้วยใจหรอกว่า
ได้ถ่ายรูปไปวะ
หมูปฏิทายครับ
บอลท้ายเหรอ
เที่ยงเอิก
ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
เราลงไปแล้ว
เป็นไงพี่ต้า
ได้อยู่ครับผม
วันนี้รันเนิน
นี่ก็มาตื่น
ฉลุย
ชันลุย
มามีทางออกขั้น
โอ้ผ่านฉลุยครับ
ตื่นมีกันหักออกขั้นหักเกือบบนหัน มันมีผู้ใดมาปักเลยเนาะเพราะว่าบ่ค่อยมีคนมาเนาะ
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่
มันควรมีปักไว้หน่อยนะ
เออ
เนินนะครับเดี๋ยวเราจะรันไปอีกนะครับน่าจะใกล้ถึงดอยสอยมาลัยแล้ว
บ่ค่อยมีคนขี่แล้ว บ่ค่อยมีคนขี่หรอกเขาก็ขี่ไกลไปเด้อ
ว่าแต่ยังโมเมนต์มันจะเห็นอยู่ดิ
อีกสักพักหนึ่งนะทุกคนนะ
เห็นเลยบ่เห็นนะเว้นบ่เห็น
มาเดี๋ยวมาดู
มันมุมเลยนะมันมุม
แมน
140G
เลี้ยวเลยนะ
บ่เห็นหรอกนะเว้น
ทุกคน
มันมุมคนมาเขาในอีก
นิดนึง
แม่มาเขาไหนอ่ะ
อันนี้หาย
ได้แล้วมัน
ใครอยู่หันคนเขาไปค้าก่อนเสียเนื้อเจ็บเจ็บเนี่ย
สอยมาลัย อันนี้แตก
นี่ไงพอล้อหน้ามันเริ่มลงเนี่ยผมปล่อย
โยก
ทิ้งเลย
ตัวเลย
เบยเลยเหรอฮะนะ
เฮ้ยแล้ว
รถลงคนไกล
โชคยังดี
ทิ้งรถเลยเหรอจังหวะนั้นมีลูกครับมีลูก
ฝั่งนู้นเป็นไงไม่รู้
ไม่รู้โอ้ไทยเลย
ไม่ไหว ไปน้ำรถเจ็บนะก็นี่
สภาพรถ ทุกคนดู
ภาระเลยจังหวะนั้น
โอ้โห ดูแต่ละคัน
เห็นตำรวจเห็นคน
มาดูหัวเจาะ นี่เรามีแมปนะครับ
ลุกเลย
เรามีแมป
เห็นคน
เราวิ่งตามแมปนะครับ นี่ทุกคน ฮัดอีกหนึ่งคัน หงาปัก
นี่ก็เริ่มเย็นแล้วเนี่ย
อยู่ข้างบนเย็นครับ
นี่ครับ
ไฟเห็นไหม
ฮัด
เบียร์อ่ะเบียร์
300L สุดครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันต่อนะทุกคนนะ ฝากติดตามด้วยนะครับผมรอชมคลิปเลยทุกคนมันแน่ๆนะครับแต่ต้องบอกว่ายังไม่ได้ถ่ายนะทุกคนนะขับรถอยู่ไป
ด้านซ้ายก็เป็นครับ
เหลือบ่
ตอนนี้ หมอกผ่านตัวเลยทุกคน
เหลืออยู่เลยล่ะ
300L เรา วอด วูบ
บ่คันมันมีพัดลมมันต้องทำงานตลอด
ดับตินี่ไหนมันเป็นที่ยังหัวเช่นบ่อเนี่ยปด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 เติมเลยครับ
ไปลงเรื่อยๆ
ขันลงก็สิได้อยู่ละครับ
อันนี้คือลงยาวเลยใช่ไหมนี่
ก็เดี๋ยวมีดันอยู่
ไปต่อกันทุกคน
ลงมาท่าก็ดันขึ้น
เฮ้ยนายมะตูมมาถึงสอยมาลัยแล้วทุกคน เห็นไหม สุดยอด โอเคทุกคน ตอนนี้ เราอยู่สอยมาลัยแล้วนะครับผม มาถึงแล้ว นี่พี่ๆอยู่ตรงนู้นนะทุกคน เรามาถึงยอดสอยมาลัยหลังคาบ้านตากแล้วทุกคน โอ้โหวิวต้องบอกเลยว่าตอนนี้วิวสวยมากทุกคนเห็นข้างล่างแบบ สวยงามมากเห็นไฟนะทุกคน <laughs> ตึงไม่ตึงก็ดูเอาเรามารุดใหญ่อะ พี่ๆท่านใดที่เคยมานะครับผมฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงกับสอยมาลัยนะครับผม ส่วนนายมะตูมปวดแขนมากเลยเจ็บดากพร้อม เรามารูทใหญ่เลย อ๋อ ควันออกด้วยเย็นมาก ไป ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนายมะตูม วันนี้ ทุลักทุเลมากนะครับมาถ่ายคลิป ให้พี่ๆได้ดูให้เพื่อนได้ดูนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าเราจะไปไหนเราจะเที่ยวไหนฝากติดตามด้วย ไป